สนับสนุนรายการโดย ทำอาหารให้ได้รสชาติ ต้องพริกแกงใต้สไตล์บ่าวตูน คัดสรรเครื่องปรุงอย่างพิถีพิถัน จนได้รสชาติที่ลงตัว อร่อยเด็ดถึงเครื่อง กลิ่นหอมมีเอกลักษณ์ ได้รสชาติร้อนแรง เผ็ดจนต้องร้องหาแม่ ติดต่อสั่งซื้อได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ หก สอง ศูนย์ สอง เจ็ด เก้า สาม สี่ สาม ไลน์ ไอ ดี เรวัต สองสองศูนย์เจ็ด เฟซบุ๊ก บ่าวตูน เดอะโกสต์ไอดอลแห่งปากพนังพริกแกงใต้
พาเที่ยวเลี้ยวไปหลอน <laughs> สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่เนตร
เออเอ้ยหลับแล้วใช่ไหมคุณคม
<chuckles> ครับ
ฟังพี่หนึ่งหลับไปเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เออเออเอออ้าวตื่นตื่นมีเรื่องแล้วคุณคม มีเรื่องเล่ามีเรื่องเล่าเออเออเออนะ
<chuckles> อืม ครับพี่
โอเคมีสติเรียบร้อยนะ
ครับ
อ่าเดี๋ยวถามกันก่อนเลยอ่ะคุณคมปัจจุบันนี้ยังขับรถส่งของอยู่เหมือนเดิมไหม
<coughs> อืมไม่ได้ทำแล้วพี่
เออตอนนี้ไม่ได้ทำเหมือนอาอาชีพเดิมแล้วเนาะ
อืม ครับ
เออเพราะตอนที่สมัยคุณคมตอนแรกๆเลยจริงๆแล้วผมกับคุณคมเนี่ยได้คุยกันแต่แรกๆตั้งแต่ตั้งแต่ตอนทำช่องใหม่ๆเลย
อืมครับ
เออแล้วก็มีเรื่องเล่ามากมายเกี่ยวกับรถทัวร์แล้วผมก็ได้นำเอาเรื่องของคุณคุณคมหนึ่งเรื่องเนี่ยไปเล่าด้วยนะใน The Shock
อืม
เออ
ครับ
เออเออนะฮะเนี่ยฮะอ่ะโอเครวบรวมสติสัมปชัญญะนะเข้าเรื่อง
ครับพี่
อ่ะเจ็ดศูนย์สี่ห้องนี้ผีอยู่เรื่องนี้คุณคมเป็นยังไงเชิญเลยครับ
ถ้าก่อนอื่นก็ขอสวัสดีพี่เนตรและก็ผู้ฟังทุกท่านนะครับคือถ้าเรื่องนี้จะย้อนไปก็น่าจะประมาณสิบกว่าปีแล้วอะตอนผมอายุสิบเก้า
อืม ครับ
<coughs> สมัยนั้นน่าจะเป็นโทรศัพท์ พี ซี ที
อืม
ที่ว่าเวลาจะโทรหากันอันเนี้ย <coughs> ผมก็ได้ไปรู้จักกับแฟนอดีตแฟนเก่าเนี่ยแหละ <coughs> ก็คบกันมาได้สักพักหนึ่งแต่นางอะเธออะเป็นคนที่ชอบกินหมูกระทะสมัยนั้นหมูกระทะจะมีอยู่ตรงแถวแถวสามแยกหมู่บ้านนักกีฬา
อืม
<coughs> นั้นเขานึกไงแล้วก็โทรมานัดบอกว่าเฮ้ยเธอฉันอยากกินหมูกระทะแล้ววันวันนั้นน่าจะเป็นวันศุกร์ศุกร์ศุกร์หรือเสาร์นี่แหละ
อืม
เขาบอกได้ดิว่าแล้วกี่โมงบอกเย็นๆแหละเดี๋ยวผมรอแม่ออกไปก่อนแล้วจะออกตามไปเขาว่า
ครับ
พอแม่เขาก็ออกตามไปเขาก็นั่งสองแถวอะจากแถวแถวบางนา
อืม
แล้วก็ไปขึ้นรถเมล์พอมันจะใกล้ถึงหมู่บ้านผมแล้วเนี่ยผมก็จะเดินออกไปรอ
ครับ
แล้วผมก็จะขึ้นรถเมล์คันที่มันขึ้นมาเนี่ยไปลงที่หมู่บ้านนักกีฬา
อืม
ก็นั่งกินไปถามมันไปพอไม่พอมันไปถึงหมู่บ้านกีฬาใช่ไหมผมก็เดินเข้าไปที่ร้านหมูกระทะมันก็นั่งสั่งนู่นสั่งนี่เธอนางเขาก็ชอบกินนู่นกินนี่กินกุ้งกินปลาหมึกไปเรื่อยของแกจนเวลามันผ่านไปประมาณสักห้าทุ่มครึ่งจะเที่ยงคืนแล้วร้านมันเขาจะเริ่มปิดแล้วแหละ
อืม ครับ
บอกโอ้ยดึกขนาดนี้เลยเหรอเข้าบ้านไม่ได้แน่โดนแม่ด่าแน่แล้วอย่างช่วงนั้นผมก็อายุประมาณสิบเก้าส่วนแฟนผมก็อีกพอดีแฟนเก่าผมเนี่ยสิบแปด
อืม ครับ
ผมก็ถามว่าแล้วทำไงเนี่ยอืมนอนบ้านเธอก็ไม่ได้อีก
อืม
กลับบ้านก็ไม่ได้แม่ก็ด่าแม่ก็ว่าเอางี้ไหมล่ะแล้วเรามันมีโรงแรมอยู่โรงแรมนึงแล้วเราลองไปหาเช่าดูก็ได้บอกก็ได้ครับว่าผมก็นั่งเช็คบิลที่ร้านหมูกระทะนี่เสร็จปุ๊บมานั่งแท็กซี่จากหมู่บ้านกีฬาวิ่งเลยประมาณสักห้ากิโลมันเป็นน่าจะเป็นแถวแถวอ่อนนุชแหละ
อืม อือ
งง
อืม ๆ ใจเย็น ๆ เออ
พอไปถึงที่แถวอ่อนนุชมันเขามันเปิดอยู่ในตรงนี้แหละ
อืม
มันเป็นโรงแรมเนี่ยมันมันยังเปิดอยู่พอผมไปถึงที่โรงแรมนั้นประมาณสักห้าอ่าเที่ยงคืนหน่อยๆประมาณเที่ยงคืนครึ่งนี่แหละ
อืม ครับ
ผมก็ไปถึงหน้า
อืม
front เคาน์เตอร์จะมีผู้ชายชั้นล่างเขาจะเปิดเป็นโต๊ะสนุก
ครับ
แล้วก็เขาก็จะแบ่งให้เป็นห้องเช่ามั่งแล้วก็ซอยให้เป็นคนอยู่มั่ง
ครับ
ผมไปถึงบอกพี่ขอเปิดห้องห้องนึงหน่อยครับเพราะว่าอ๋อห้องเต็มน้องโอ้โหพี่ห้องไหนก็ได้พี่มันมันดึกแล้วไงคือความที่เราคะยั้นคะยอ
อืม ครับ
คะยั้นคะยอไปสักประมาณสักสองสามครั้งมั้งเขาหยิบพวงกุญแจขึ้นมาบอกอ่ะเลือกเอา
อืม
บอกเอาไหนบอกห้องเต็มหมดแล้วไงว่า
ครับ
ผมก็เลือกเลือกเลือกไปปุ๊บไปได้เจ็ดศูนย์สี่ อ่า พนักงานคนเนี้ยเขาเห็นกุญแจห้องเนี่ยเขาทำหน้าผงอเหวอไปอีกรอบนึงอ่ะ
อืม
ไอ้ผมก็ไม่ได้คิดอะไรหรอก ผมก็กะเอ้ยชั้นเจ็ดวิวมันต้องสวยแน่นอนเลย คืออยากเห็นวิวในมุมกรุงเทพตอนกลางคืนด้วยไง เพราะว่าผมก็ไม่เคยเห็นในสูงๆอ่ะ
ครับ
ผมก็แฟนก็เดินไปกดลิฟต์ผมก็เดินตามไปก็นั่งห้องสี่เจ็ดศูนย์สี่สงสัยมันน่าจะเป็นวิวสวยๆ
อืม
พอผมขึ้นไปปุ๊บ พี่ให้คิดเป็นถึงตัว L L หางสั้นอ่ะ
ครับ
พอลิฟต์เปิดไปปุ๊บข้างหน้ามันก็จะตรงเป็นห้องซอยลึกเข้าไป แล้วก็ขวามือก็จะเป็นห้องประมาณสักสามสี่ห้อง ไม่เยอะอะ
ครับ
ผมก็เดินหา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 กันไปว่ากุญแจห้องมันเจ็ดศูนย์สี่มันอยู่ตรงไหนวะห้องมัน จนผมเดินกลับมาผมจะมาลงที่ลิฟต์แหละ ผมสังเกตที่ซ้ายมือของผมอะมันมีป้ายเขียนว่าเจ็ดศูนย์สี่ผมบอกเอ้ยเธอนี่ไงห้องนี่ไง
อืม
บอกเอาเจอแล้วว่าเอาโหอยู่ตรงมุมพอดีเลยก็กะว่าวิวต้องสวย เพราะว่าชั่วโมงนั้นมันคือผมไม่ได้คิดอะไรคิดว่าต้องเห็นวิวกลางคืนอะ
ครับ
ไขกุญแจเข้าไปหนึ่งครั้ง เปิดลูกบิด ไม่ติด ไม่เปิด ดึงออกมาใหม่ ผมก็ไขกุญแจเข้าไปอีกรอบหนึ่ง แล้วก็บิดลูกบิด เหมือนห้องเขาไม่เปิดอ่ะไม่เปิด
อืม ครับ
ครั้งที่สามเราพยายามพลิกลูกกุญแจต่างๆ แล้วว่ายังไงไขเข้าไป บิดไปบิดมา เอ๊ะ ไม่เปิด
อ้อ
จนแฟนผมคนเนี้ยคนแฟนเก่าผมคนเนี้ย มันเดินไปกดลิฟต์ขอบอกกันว่าคือลิฟต์กับห้องก็ไม่ได้ห่างกันมากเท่าไหร่ ไม่ได้ไกลกันมาก มันก็เดินไปกด ผมก็บอกว่าแฟนมันก็บอกว่าเธอไม่เอาแล้ว อยากกลับแล้วคือดึกแล้วเราก็ต้องยอมอ่ะเอาความเป็นเด็ก มันบอกว่ายอมโดนแม่ด่าแม่ตีก็ได้เอาไม่เอาแล้วเพราะว่ามัน เออ ขอลองอีกแค่ครั้งหนึ่ง
อืม
ถ้าไม่ได้ก็จะกลับ
ครับ
ผมไขลูกกุญแจเข้าไปเสียบเข้าไปกึ๊บบิดเสียงลูกบิดมันดีดดังแปะ
อ้อ
ประตูลิฟต์ดังเป้ง ประตูห้องเปิด ประตูลิฟต์เปิด แต่สิ่งที่ผมเวลาผมเปิดประตูห้องเข้าไปปุ๊บมันมีลมเหม็นอับมาปะทะที่หน้าผมมาแบบเรื่องนึงแล้วแฟนบอกว่าเธอไม่เอาแล้วกลับเธอบอกนี่ไงประตูห้องเปิดแล้วบอกลิฟต์ก็เปิดแล้วเนี่ยบอกผมก็เลยเดินออกไปแล้วก็ไปจูงแฟนมือผมเนี่ยกลับมาบอกเออไม่มีอะไรหรอกไปดึกขนาดนี้โดนแม่ด่าแม่ตีมันก็ไม่นั่นหรอกผมก็ว่าต่างๆนานาเนาะเออเนี่ยไขเข้ามาแล้วไม่มีอะไรหรอก
อืมอืม ครับ
พอเปิดห้องไปปุ๊บซ้ายมือจะเป็นห้องน้ำ
อืม
ขวามือจะเป็นโต๊ะเครื่องแป้ง
ครับ
มองเข้าไปข้างในจะเป็นโซฟากับแอร์แต่สิ่งแรกเลยที่ผมอ่าเขาเรียกว่ายังไงคือว่านั่นอะหาหน้าต่างก่อนกะว่าต้องสวยแน่ต้องวิวสวยแน่พอเดินเข้าไปปุ๊บมันมีหน้าต่างบานเล็กๆประมาณคืบหนึ่งอะ
หน้าต่างอะไรคืบเดียว
ก็นั่นผมยังเป็นแค่คืบหนึ่งแล้วก็ประมาณความสูงก็เท่ากับประมาณข้อศอกหนึ่ง
เออ
บอกอ้าวชั้นเจ็ดทำไมห้องหน้าต่างมันอันแค่นี้ว้าวว่าก็ไม่คิดอะไรก็ไปวางกระเป๋าวางสัมภาระเปิดแอร์ทำนู่นทำนี่เสร็จแล้วบอกเธอไปอาบน้ำท่านบอกไม่เอาเธอมันจะตีหนึ่งแล้วนะบอกเธอไปอาบน้ำบอกไม่เอา
อืม ครับ
งั้นเธอไปอาบก่อนสิอ่าบอกได้ไม่เป็นไรผมก็เข้าไปอาบผมอาบน้ำจากฝักบัวได้ประมาณไม่ทันไรแล้วมันแฟนเก่าเนี่ยกรี๊ดลั่นห้องมาบอกเธอเปิดประตูอย่าปิดฉันกลัวว่าถามกลัวอะไรเงี้ยว่าเออฉันกลัวบอกว่าเปิดก็เปิดผมก็เปิดอาบน้ำอาบน้ำเสร็จอะไรเสร็จผมก็เดินมาบอกเธอไปอาบน้ำมาก็ลุกไปอาบน้ำผมจะลุกไปที่นอนไปเอาเสื้อผ้าชุดเก่าที่ว่าผมไม่ได้เตรียมเนี่ย
อืม ครับ
มาใส่บอกจะไปไหนบอกไปเอาเปลี่ยนเสื้อผ้าไงใส่เสื้อผ้ามันบอกว่ายืนอยู่หน้าห้องน้ำได้ไหมเปิดประตูห้องน้ำได้ไหมถามทำไมกลัวว่ากลัวอะไรไม่มีอะไรหรอกบอกเออน่าฉันกลัวมันก็อาบน้ำอะไรเสร็จมันก็เดินออกมามันก็บอกว่าหนาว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 มันเปิดแอร์อะไรประมาณตั้งสิบเก้าองศาบอกเอ้าฉันอยากได้เย็นๆแล้วเบาแอร์หน่อยผมก็เดินไปเบาแอร์มันก็ลุกขึ้นมาแล้วก็มานั่งตรงโซฟาแล้วก็เปิดทีวีดูนู่นดูนี่บอกเธอนอนได้แล้วมันดึกมันจะตีสองแล้วว่า
อา
<coughs> มันก็ขึ้นปิดฟองปิดไฟนอนผมเองอ่ะคือตอนนั้นอ่ะมันร้อนทั้งๆที่ตัวเองก็เปิดแอร์อยู่ประมาณสิบเก้าองศาคือสุดของแอร์อะพี่สิบเก้าองศาผมก็หยิบผ้าเช็ดตัวผืนหนึ่งอีกผืนสองทั้งหมดสองผืนผืนแรกคือผมกะจะไปปูนอนที่กลางห้องตรงที่แอร์มันลงมาถึง
อืม อืม
แต่อีกผืนหนึ่งจะเอาไว้ให้ผมผมก็ลากผ้าเช็ดตัวที่ว่าทางโรงแรมเขามีให้เนี่ยเอามาปูแล้วก็มานอนนอนได้ยังไม่ทันอะไรแฟนผมไอ้แฟนเก่าผมคนเนี้ยแป๊บนึงนะครับพี่ลุกขึ้นมาแล้วก็กรี๊ดลั่นห้องเลย
อืม
กรี๊ดแบบเหมือนคนตกใจอ่ะ
ครับ
เขาก็เรียกหาผมคมคมเธออยู่ไหนคมคมเธออยู่ไหนไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วฉันฉันกลัวกลัวครับผมก็รู้นอนอยู่นี่เอาแล้วเธอไปนอนอะไรตรงนั้นบอกมันร้อนบอกโหร้อนอะไรต้องสิบเก้าองศาเธอยังร้อนอีกเหรอไม่รู้เหมือนกันนะว่า บอกลุกขึ้นมานอนนี่ ผมก็ลุกจากที่ว่าผมนอนตรงกลางห้องเนี่ย
เออ
กลับขึ้นไปนอนที่นอน นอนได้สักพักนึงบอกเธอ เปลี่ยนมุมเปลี่ยนมุมได้ไหม นอนตรงนี้มันรู้สึกเหมือนมีใครไม่รู้มานอนด้วยว่าอ่าได้
อืม ๆ
ผมก็เลยจากที่ผมนอนตรงริมลงริมเตียงเนี่ย แฟนผมมานอนหันหน้าติดกับผนังห้องน้ำอ่ะ ผมก็ต้องเปลี่ยนผมไม่นอนติดติดหันหน้ากับติดผนังห้องน้ำ
ครับ
แฟนผมเนี่ย ก็นอนตรงริม ก็นอนนอนนอนแล้วผมได้ยินเสียงเหมือนเป็น ผู้หญิง ผมยาวๆโรบวบ มึงมาทำอะไรที่ห้อง
อืม
มึงมาทำอะไรที่ห้องกูอ่ะทำอะไรวะกูคือผมก็ เพลียด้วยเนาะมันก็จะดึกตีสองแล้วอ่ะ มึงมานอนอะไรที่นอนกู แล้วมันมีจังหวะจังหวะหนึ่งผมเคยได้ยินของช่องรายการใหญ่ช่องหนึ่ง
เออ
มีนักเล่าอยู่ท่านหนึ่งเขาเล่าว่า ให้จำไว้เลยนะว่าถ้าไปที่โรงแรมไหนแล้วไปเจอกรณีอย่างเงี้ย ให้นึกถึงตากับยาย
อา
ผมก็ลองนึกพอมันแวบขึ้นมาก็นึกว่าตาจ๋ายายจ๋า พวกหนูสองคนไม่รู้โดนอะไรแกล้งเนี่ยเพราะว่านอนกันไม่ได้เลยเนี่ย
อืม
ผ่านไปไม่เกินห้านาที กลิ่นเหล้าขาวฟุ้งห้องเลยนะพี่
อืม
จนแฟนถามว่าเธอ เธอกินเหล้าเลยเหรอกินเหล้าขาวฉันบอกเออไม่เป็นไรหรอกเฉยๆ
ครับ
สักพักหนึ่งกลิ่นที่สองที่ตามมาคือกลิ่นมะลิ
อา
พร้อมกับคำที่ว่าย่าบอกว่าหลับให้สบายนะหลาน ยายจัดการมันให้แล้วไม่ต้องกลัว
โอ๊ย เออ
มันทำอะไรทำอะไรหลานไม่ได้หรอก
ครับ
ผมก็หลับไปจนถึงช่วงประมาณ อ่าก่อนจะเช็คอินออกประมาณมันไม่ได้เกินเที่ยงใช่ไหม
ครับ
สิบเอ็ดโมงครึ่ง บอกเธอเธอตื่นได้แล้วมันจะเที่ยงแล้วเนี่ยว่ามันก็ตื่นงเงียเงียมานะ อาบน้ำแต่งตรงแต่งตัวอะไรเสร็จ ก็เปิดประตูห้องไปไปตกใจพี่แม่บ้านอยู่สองคนเขากำลังทำความสะอาดแหละ
อืม อืม
บอกเอาไอ้หนู ครับป้า หนูขึ้นมาได้ไงเนี่ย ทำไมอ่ะ ชั้นนี้ไม่มีใครอยู่เลยเนี่ย
อืม
แล้วเมื่อคืน เจออะไรไหมล่ะ ก็ไม่มีอะไรนี่ครับว่าก็นอนหลับสบาย เขาก็เหมือนว่าเปิดห้องแล้วก็ซุบซิบนินทากับผู้เขาอ่ะผู้เพื่อนเขาแหละ
อืมๆ
ว่าไอเนี่ยต้องโดนแน่นอนเลยเหรอชั้นนี้ไม่มีใครอยู่ทั้งชั้นเลยอยู่ได้ไงว่า
ครับ อืม
ผมก็ไม่ได้คิดอะไรผมก็ เดิน ไปกดลิฟต์ลงแล้วก็ไปเจอหน้าฟอนต์ บอกเป็นไงเราฝันดีไหมเมื่อคืนบอกก็ฝันดีครับไม่เห็นมีอะไรเลยนี่บอกไม่มีก็ดีแล้วดีกว่าเองเจอว่า จนทุกวันเนี้ย ผมก็ยังไม่รู้เลยว่าผมไปเจออะไรมากับตรงห้องนั้น มันยังเป็นสิ่งที่คาใจอยู่ แต่สิ่งที่ผมเห็นน่ะ มันเป็นเหมือนผู้หญิงผมยาว ๆ ตัวท้วม ๆ หน่อยอะ
อืม
แกนั่งอยู่ตรงโซฟา แล้วก็นั่งมองดูพวกผม สอง คนอยู่
โอ้โฮ ครับ
เรื่องมันก็มีประมาณเนี้ยแหละครับ พี่
เออ เดี๋ยวต้องย้อนไปนิดหนึ่ง ไอ้คำว่าตากับยายเนี่ย ไม่ใช่ว่าตาของยายของเรานะ หมายถึงว่าตายายนี่ก็เหมือน
ไม่ไม่ครับ
หมายถึงว่าศาลตายาย
ใช่ครับ
เออ แต่ละที่ แต่ละที่เวลาเขาตั้งศาลพระภูมิ ก็จะมีศาลตายายคู่ด้วย อา
ใช่ครับ
พระภูมิก็ครอบคลุมหมดเลย ส่วนตากับยายเนี่ยเหมือนเป็นเจ้าที่เก่า หมายถึงว่าคนเก่าคนแก่ที่เคยดูแล ณ สถานที่แห่งนี้ ก็จะเชิญเป็นตากับยาย เอ
ใช่ครับพี่
อ ๆ โอ้โฮ คือเรื่องนี้มันก็ นะ คลาสสิกนะ แต่ละคน แต่ละคนมันก็จะ จะเจอแบบนี้ก็จะเรียกไม่เหมือนกัน บางคนก็เรียกพ่อเรียกแม่
อืม
บางคนก็เรียกพระ บางคนก็สวดมนต์ แต่ละที่ แต่ละที่อะ เชื่อเหอะ มัน มัน มันจะมีอะไรประมาณนี้แหละ เอ
<chuckles> แต่ละที่จะไม่เหมือนกัน
อเพียงแต่ว่า
แต่ของผมนี่คือ
เออ
ที่ทาง ทาง ทางช่องรายการช่องใหญ่สมัยนั้นน่ะ คือเขาก็บอกมา
อืม ๆ
อย่างเงี้ย แต่ว่าชัวร์เป๊ะกว่า ก็อย่างที่ว่าล่าสุดนี้ผมไปนครพนมอ่า
อืม
หลังพรรษาเนี่ย ผมก็ไปเจอ ผมก็บอกว่า "ตาจ๋ายายจ๋า หลานมาแสวงบุญนะ อย่ามากวนหลานเลย เพราะว่าถ้าห้องเนี้ยมีอะไรก็ให้มันไปที่อื่น อย่ามากวน
อืม
พวกหลานจะทำบุญกัน"
อืม
แต่ผมกับแฟนผมอะรอด แต่เพื่อนผมอะที่นอนด้วยอะโดน
อืม
ตื่นมาบอก "ไอ้คม เสียงเธอนะเนี่ย เสียงเธอมาทำ บ้า เรา ฉันนอนของฉันอยู่เนี่ย" บอก "จริง ๆ จริง ๆ ฉันได้ยินเสียง บอกว่าอย่ามากวนพวกมัน มันจะนอนว่ะ" แล้วเหมือนเสียงกระชาก เป็นเสียงคนดุแล้วกระชากบางสิ่งบางอย่างออกจากห้องไป
เออ
เออ ตื่นมา
เออ
มาเล่าให้ฟัง <chuckles>
อื ม ๆ ๆ ก็ อะ ประมาณนี้ครับ นี่ก็เป็นสูตรเคล็ดลับแล้วกัน แต่ละคนแต่ละคนนะลองดู
ครับ
นะ ถ้าเกิดใครไปเจอสถานการณ์วิกฤตแบบนั้นก็ลองดูนะครับ ถ้ามันเอ่อ
ครับ
นึกอะไรไม่ออกก็เรียกตา ตายายแล้วกันเนาะ เออ นะ แต่ละที่ แต่ละที่เขาก็จะมีศาลตายาย หรือ เอ่อ บรรพบุรุษเก่า ๆ ที่เขาอยู่เคยคุ้มครองปกป้องที่ดินผืนนี้เนาะ
ครับ
เออ
ครับ
<sucks teeth> อ้าว นะครับ เรื่องนี้ก็สนุกไม่แพ้เรื่องอื่น ๆ เลย ขอบคุณมากคุณคม
<chuckles> ครับพี่
เออ
อาจจะไม่ค่อยน่ากลัวเหมือนนักเล่าท่านอื่นกับอาจารย์หนึ่ง อาจารย์หนึ่ง อาจารย์หมอด้วยนะครับ
โอ้ไม่เป็นไรไม่เป็นไร มันเป็นคนละทางกัน
<chuckles>
แต่ละคน แต่ละคนมีสไตล์ไม่เหมือนกัน
ของผมมันจะเป็นสไตล์แบบ
เนาะ
คนอื่นเขาจะดูโหด ของผมมาคือ เห็นมาก็คือไม่รู้ที่มาที่ไปเลย
อืม อือ ๆๆโอเค
ครับ
ๆ
ถ้ามีโอกาสก็อยากจะเล่าอีก
ได้ ๆ มาเล่าได้เลยคุณคม
ครับ
นะ อา วันนี้ขอบคุณมากคุณคม
ครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ได้ เดี๋ยวจะเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ